สวัสดีครับเจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดำ รถบรรทุกทำงานนะครับ ตามติดชีวิตรถขุด รถดำลอลอ ทั้งแอบลอ และก็เกือบลอ โอ้ อีกคันก็แอบอีกคันก็เกือบ จะเอาคันไหนนี่ โอ้ ให้ผมได้ถ่ายรถรอหน่อยเถอะณตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกากับอีกประมาณสามสิบนาทีครับ ไม่ทราบว่ากินข้าวกันหรือยัง รวมหน่วยรวมหน่วยวันนี้ จัดเต็มระเบียบเลย <laughs> เบียร์คันเลยซอเนียเลยกันนะ แบ็กซอเนียเลยกระไดไวเลย รถเท่าแก่เลยรถเสียนนท์คันไหนเร็วกว่ากัน จัดให้ดูหน่อยสิ โอ้ เปิดตัวกับรถรอเลย พี่เลิฟพี่เลิฟ สังกัดมังกรซับ พี่เลิฟเกือบรอ King of Truck พร้อมด้วยเครสบัตไทยแลนด์ คันนี้ โอ้ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าม่วงอะไรแบบนี้ เอ๊ะเขาเรียกว่าม่วงอะไรผมไม่ทราบนะพี่น้อง เน้นชุดแต่งพี่น้องเน้นชุดแต่งนี่ แสนไม่อยู่ครับคันนี้เฉพาะชุดแต่งแสนไม่อยู่แน่นอน โอ้ ว่าจะนับอยู่แต่คงนับไม่ถ้วนครับนี่หลังเตา ราวไฟด้านบนสี่ชั้น มีอะไรอีก มีป้าย บันดงบันไดโอ้อธิบายหมดพี่น้องเยอะจัด หม้อก๋วยเตี๋ยวแฟตซี น่าจะประมาณแปดนิ้วหรือเปล่านะ น่าจะใช่ เดี๋ยวมาดูเสียนนท์สายบินหน่อยแบกแค่ไหน โอ้ใส่เยอะจัดเลย โอ้วันนี้รู้สึกว่าทำไมแมคโครคันนี้มันเร็วกว่าเดิมนี่มาทำอะไรมาเนี่ย โอ้ เจ้าซาซิก หนึ่งสองศูนย์ ขีดหนึ่ง <laughs> หรือว่า แซด เอ็กซ์ อืมโอ้ทำไมดูไปเหมือนจะเร็วๆกว่าเดิมนี่ไปทำอะไรมานี่ ไปตั้งอะไรนี่เสียนนท์นี่ โอ้ แม่นซอกระแตยงไงเนี่ย ใส่ให้โลกจำ ถ้าจำไม่ได้ก็ดูอีก ดูบ่อยๆเดี๋ยวก็จำได้เอง <laughs> ล่อล้วนรวมดำ นี่เปิดดูบ่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยวก็จำได้เองครับ สวัสดีทักทายแซมไซมาให้ทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่บ้านปะพี่น้องหรือว่าโซปะมาให้เจ้าเทินแล้วเฮ้ย เฮ้ยเทินแล้วเน่าแน่เจ้าเทินแล้วนะไหม โอ้ แบบไหน คันไหนจะออกตัวก่อน โอ้มาเขียวมาเขียวก็มาด้วย ไปก่อนเลย เอาแข่งกันไหมนี่ เอาคันไหนก่อน โอ้ออกตัวครับ จอดกินข้าวมานี่ โอ้โหโหนึกว่าจะไปไหนหมูดาวยุ่งจ่าโดยุ่งนะเว้ย รวมตัวรถรอหลายคันวันนี้ นะตอนนี้จอดกินข้าวหรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวอยู่แถวตลาดมั่งนี่ไม่เห็นมานี่เห็นอยู่สองคัน มาเขียวก็มา หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ๊ะกัปตันแจ็คบอกอยู่นั้นเขาเรียกว่าอะไรผมลืม อ๋ออ๋ออ๋อ วัดความโลหน่อย โอ้ น่าจะกินข้าวก่อนครับนี่ น่าจะอย่างนั้น โอ้ ดูดิครับ โอ้ของแท้ของแท้ครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวแล้วให้ แต่โดยสองเทคเลย โอ้แบบไหนนี่ รวมตัวรวมหน่วยเต็มพิกัดวันนี้ โอ้ นานๆจะเห็นภาพนี้ครับพี่น้องหลังจากติดตามมาประมาณแปดครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้า <laughs> เพื่อแล้วเฮ้ยเดี๋ยวคันกูเราะเนี้ย โอ้แบบไหน โอ้โห จะโดยย่องจะโดยย่อง มีอะไรคืบหน้าไหมคันนี้ โอ้ อาดิง พร้อมด้วยมาใหม่ ร้อนซับจาง <laughs> ทรานสปอร์ต โอ้ มาจากไหนนี่ร้อนซับจางนี่ คันนี้บอกที่ว่าเอาสูบมาเติมลมนี่คันนี้บอก ไหนลมอยู่ตรงไหน โอ้ รวมตัวเต็มพิกัดครับงานนี้ ทีมงานเจดาวรถดำดินด่วน ทั้งหน่วยหนึ่งหน่วยสองอยู่ใกล้กันเลย มาสังกัดลอกหน้าดินตรงนี้ครับ ทางทิศใต้หมู่บ้านเข้ามาประมาณ น่าจะเกือบเกือบ เกือบเกือบสองแล้วครับนะโลกว่าๆครับ แบกดินออกไปจอมพระเข้าตลาด โอ้เที่ยวเท่าไหร่นี่เท่าแกนี่ อ่ะ เราจะพักเที่ยงก่อนพี่น้อง น่าจะอย่างนั้นรอล้นเข้ามาก็ เที่ยงกว่าๆแล้วครับนี่ ว่าจะมาดูสายลานสายแปรเขาดัน ทางโหดๆกันหน่อย โอ้มันจะต้องเป็นคลิปหน้าครับนี่คลิปนี้น่าจะชมบรรยากาศครับ เย็นๆบรรยากาศเย็นๆแต่แดดโคตรร้อนเลย โอ้ เดินไปเนี่ยต้องเอามือกุมหัวพี่น้อง ไอ้กระเตาล้อกระเตาเซาะ อ่ะ เดี๋ยวมาจบอยู่ข้างหน้ารถหล่อดีกว่า จบคลิปหน่อย พวกน่ะเพอะเนอะดูดูมันเพอะรถจะนับนะไหม ก็ถ่ายแต่คลาสสิก อ่ะปิดเกมปิดเกม กับรถหล่อสองสไตล์อีกคันหนึ่งแบบเดิมๆจะมาเขียว สังกัดชอโคสิบเก้าของเราแล้วก็ เกือบหล่อคันนี้ครับพี่น้อง รู้จักมาคุกกันดีนะครับฝากด้วยครับเพื่อนๆ ช่องของผมลอโลนรมดำนะครับรถบรรทุกทำงาน ตามติดทั่วๆไปครับนี่สังกัดหน่วยสองรวมตัวกันพามาเยี่ยมชมครับเจดาว ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ